บ้านนี้ที่พักใจ ตอนที่สิบสอง เชฟธันวาขับรถพาแซนมายังร้าน ซึ่งร้านนี้เป็นร้านอาหารของรุ่นพี่ที่เคยเรียนทำอาหารด้วยกันเมื่อห้าปีก่อน แม้ว่าร้านของรุ่นพี่จะเปิดกิจการก่อนได้ไม่นาน แต่เพราะธันวาไปเรียนทำอาหารที่ต่างประเทศนาน จึงทำให้เขาไม่สามารถมาร่วมงานเปิดร้านของรุ่นพี่คนนี้ได้ วันนี้จึงถือโอกาสชวนแซนมาด้วยกัน ระหว่างทางที่นั่งรถมาทำให้แซนได้รู้ว่าเชฟธันเป็นคนชอบอาหารมากแค่ไหน แม้เขาจะไม่เข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง หรืออาจจะไม่ทราบชื่อของอาหารหลายๆอย่าง แต่นั่นกลับทำให้แซนอยากเรียนรู้จากเชฟธันวาให้มากขึ้น ร้านอาหารสไตล์อิตาเลียนสุดหรู ตั้งแต่ทางเดินเข้าร้าน กระทั่งได้หย่อนก้นลงนั่งบนโต๊ะอาหาร แซนก็สัมผัสได้ถึงความหรูหรา ความโรแมนติก ต้นเสาสูงใหญ่สีขาว ตัดขอบสีดำเข้ม มันคือสีดำที่ไม่ใช่ดำเงา แต่มันเป็นดำให้ความรู้สึกสง่าและสุขุมไปในคราวเดียวกัน ตามเสาทุกต้นมีโคมไฟ สาดลอดออกจากโคมไม้แกะสลักดอกกุหลาบ นั่นคือสิ่งที่ทำให้แซนรู้สึกว่า หากที่นี่ได้มาเดทกับใครสักคน คงจะโรแมนติกมากไม่น้อย บนโต๊ะอาหารถูกคลุมด้วยผ้าปูโต๊ะเนื้อดี จัดริ้วผ้าเป็นร่องพลิ้วไหว ด้วยระยะห่างเท่ากันอย่างงดงาม แค่เพียงสัมผัสดูก็รู้ว่าผ้านี่คงแพงไม่เบา แซนมองแก้วไวน์ที่วางเอาไว้อย่างเป็นระเบียบ ตะเกียงเทียนแบบผู้ดีอิตาลีถูกจัดวางอยู่ตรงกลางโต๊ะ ราวกับว่ามันคือผลงานศิลปะที่ห้ามแตะต้อง เชฟธันวาเห็นแซนนั่งเกรงไม่พูดไม่จา เขาจึงเอ่ยถามไปว่า ไม่ชอบร้านแบบนี้เหรอ เห็นทำหน้าแปลกๆตั้งแต่มาถึงแล้ว แซนรีบส่ายหน้า แม้จะปฏิเสธไปว่าไม่ได้เป็นอะไรก็ตาม แต่ใบหน้าของเขากลับแสดงออกมาอย่างชัดเจน ขนาดที่ว่าเชฟธันวาต้องยื่นมือแตะแขนให้อีกฝ่ายได้ผ่อนคลายลง แซนเห็นว่าเชฟดูจะเป็นห่วง ไม่เคยเข้าร้านแบบนี้นะครับ ก็เลยประหม่านิดหน่อย ผมทำตัวอย่างกับบ้านนอกเข้ากรุงเลยสินะครับเนี่ย ธันวาฟังสิ่งที่แซนพูด เขายกยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะส่ายหน้าบอกเป็นเชิงว่า ไม่เป็นอะไร ไม่ต้องกังวล ร้านอาหารอิตาเลียนสุดหรูนี้ เริ่มมีลูกค้าทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆ แม้จะเป็นร้านหรู แต่โต๊ะในร้านก็มีเพียงไม่กี่ที่ และลูกค้าส่วนมากที่เข้ามา ก็ดูเป็นคนรวยกันทั้งนั้น แซนสังเกตสไตล์การแต่งตัวของแขกที่มานั่งทานข้าว สายตาสอดส่อง ราวกับเป็นสายสืบลับเฉพาะ เอาแต่มองไปทางนั้นทางนี้ที เขาสะดุดตากับโต๊ะที่อยู่ตรงกันข้าม สายตาปรากฏความแปลกใจ ผู้ชายคนนั้นนี่ แซนพึมพำถึงผู้ชายหน้าหวานที่เคยไปหาแม็กที่ร้านบาร์วันนั้น ทำไมวันนี้มานั่งอยู่กับผู้ชายคนอื่นได้นะ คนคนนั้นไม่ใช่แฟนแม็กงั้นหรอ ขณะที่แซนกำลังจ้องมองลูกค้าโต๊ะตรงข้าม รุ่นพี่ของธันวาก็เดินเข้ามาทักทายพวกเขา ทำให้แซนหลุดโฟกัสจากลูกค้าโต๊ะนั้นไป นายอยากจะเข้าไปชมครัวของฉันหน่อยไหมล่ะ รุ่นพี่ที่เป็นเจ้าของร้าน เอ่ยถามเชฟธันวา ทันหันไปหาแซน เป็นการแจ้งอีกฝ่ายว่าอาจจะไม่ได้นั่งอยู่เป็นเพื่อนชั่วคราว แซนจึงพยักหน้าลงเป็นการตอบรับอย่างสุภาพ งั้นรอที่นี่ก่อนนะ ธันวาพูดบอกแซน แล้วเดินตามรุ่นพี่คนนั้นไปด้านในของร้าน คราวนี้แซนค่อยได้มองโต๊ะของหนุ่มคนนั้นได้ชัดหน่อย ทันทีที่แซนเงยหน้ามองไปยังโต๊ะของโดม เขาก็เห็นว่าแม็กกำลังเดินเข้าไปนั่งร่วมโต๊ะกับสองคนนั้น เขาก้มหน้าหงุดลงโดยอัตโนมัติ ไม่รู้ทำไมถึงได้หลบหน้า แม้จะมีเสาสูงลิ่วบังเอาไว้ครึ่งเสี้ยวก็ตาม ไม่สิ เขาแค่กลัวว่าแม็กอาจอึดอัดที่ได้เจอกับเขาในร้าน แม็กเดินเข้ามาในร้านอาหารตามที่พี่ชายได้ทิ้ง location เอาไว้ให้ วันนี้ร่างสูงมาในลุคที่สุภาพกว่าที่เคย แม็กสวมเพียงเสื้อเชิ้ตสีขาว พับแขนทั้งสองข้างขึ้น ปลดกระดุมเม็ดบน เพื่อให้ดูไม่เรียบร้อยมากจนเกินไป ลุคแบบนี้ก็เหมาะกับแม็กมากไม่น้อยเลย โดมมองแม็กตั้งแต่เดินเข้ามา เขาจ้องอีกฝ่ายตาไม่กระพริบ กระทั่งมาร์ทต้องขัดจังหวะด้วยการบอกให้ทั้งสองคนรีบสั่งอาหาร บรรยากาศบนโต๊ะไม่ได้อึดอัดไปซะทีเดียว มีเพียงโดมที่รู้สึกว่าตัวเองถูกเมินจากแม็กไปซะแล้ว แม้เขาจะพยายามส่งสายตาว้าวอนยามที่มาร์ทเผลอ แม็กกลับไม่หันมาสบตาเขาเลยสักครั้ง นี่เป็นของต้อนรับพี่กลับบ้านน่ะ ถ้าไม่ถูกใจยังไงก็ขอโทษทีนะ ผมไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้จริงๆ แม็กวางกล่องของขวัญที่เขาไปซื้อมาให้พี่ชาย มาร์ทยกกล่องนาฬิกาขึ้นมาดู ขอบใจนะ แซนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากด ระหว่างนั่งรอเชฟธัน ตอนนี้ท้องของเขามันเริ่มส่งเสียงร้องออกมาซะแล้ว ด้วยความที่รู้ว่าจะออกมาทานข้าวเย็นกัน วันนี้ทั้งวันเลยไม่ได้กินอะไรรองท้องมาก่อน มัวแต่หาร้านเสื้อผ้า รู้งี้น่าจะกินอะไรมาสักหน่อย แซนพึมพำกับตัวเองอยู่สักพัก มีบริกรชายเดินเข้ามาเสิร์ฟอาหารให้กับเขา ขออนุญาตเสิร์ฟอาหารครับ นี่เป็นอาหารเซตบีที่คุณผู้ชายท่านนั้นได้สั่งเอาไว้ครับ แซนรีบเก็บโทรศัพท์ลงกระเป๋าเสื้อ เขาผงกหัวลงด้วยท่าทีเก้ๆกังๆ อาหารเซตบีที่ว่า มีแค่นี้เองอะเหรอ คิ้วสองข้างขมวดมุ่น เมื่อเขาเห็นเพียงอาหารคำเล็กๆ วางอยู่บนจานใบใหญ่ ตกแต่งด้วยลวดลายจากซอสต่างๆ มีใบไม้ หรืออาจจะเป็นผักชนิดใดที่เขาไม่คุ้นตา วางประดับอยู่ขอบจาน อีกทั้งเนื้อสไลด์บางที่ถูกเสิร์ฟมาด้วย ก็เล็กกว่ากำปั้นเขาเสียอีก เขามองอาหารสามจานที่วางอยู่ตรงหน้าอย่างฉงน แล้วต้องกินอะไรก่อนละเนี่ย แซนคุยกับตัวเอง เขาหยิบช้อนกับมีดขึ้นมาหั่นเนื้อที่ราดซอสสีขาว ใช้ส้อมจิ้มไปที่ผักรูปทรงสี่เหลี่ยม ลิ้มรสชาติของอาหารผู้ดีอิตาลีสักหน่อย แม้แซนจะไม่รู้ว่าเมนูพวกนี้เรียกว่าอะไร และจะต้องมีรสชาติประมาณไหน แต่ยอมรับเลยว่าอาหารอร่อยจนน่าตกใจ เนื้อนุ่ม แต่ก็ให้รสชาติเผ็ดร้อนเล็กน้อย ทานสลับกับเจ้าลูกสี่เหลี่ยมขาวนี่ ให้ความรู้สึกละมุนจนเผลอทานไปหลายคำ มาถึงจานต่อไปที่แซนคิดว่าก็ดูน่าทานดี อีกอย่างมันก็มีกลิ่นหอมของเนยแล้วก็หัวหอม หน้าตาของมันก็ดูคล้ายกับขนม แต่พอได้ชิมแล้วมันกลับคือข้าวผัดรสเข้มข้น มีรสชาติของครีมซอสนุ่มๆ มีพาเมซานชีสปรุงอยู่ในนี้ด้วยเช่นกัน อืม อร่อยจริงๆเลย อาหารแพงๆเนี่ย แซนกำลังรับประทานอาหารอย่างเอร็ดอร่อย แม้เขาจะพยายามห้ามใจไม่ให้ทานจนหมดก่อนเชฟธัน แต่ดูเหมือนว่าตัวเขานั้นจะหิวมากจนเกินไป บริกรคนเดิมเดินเข้ามาเสิร์ฟของหวานให้กับแซน ถึงตอนนี้เชฟธันวาก็ยังไม่กลับออกมาเลย น่าจะมีเรื่องให้คุยกันนานเลยสินะ รุ่นพี่ของเชฟน่ะ คุณผู้ชายท่านนั้นฝากมาบอกว่าหลังจากเสิร์ฟของหวานเสร็จก็จะกลับมาหาคุณนะครับ แซนพยักหน้าพลางยิ้มอย่างขอบคุณ เอาน่า ถึงจะปล่อยให้นั่งอยู่คนเดียว ก็ใช่ว่าจะแย่เสมอไปนะ ระหว่างที่แซนกำลังสนใจของหวานตรงหน้าอยู่นั้น เสียงของแม็กที่คุ้นเคย ก็ทักทายคนที่กำลังนั่งเอาช้อน ตักทานของหวานอยู่ พี่แซน อ้าว แม็ก ทันทีที่เงยหน้ามอง แซนก็รีบวางช้อนส้อมในมือลงอย่างรวดเร็ว เขายิ้มกว้างทักทายอีกฝ่าย ร่างสูงในเสื้อเชิ้ตสีขาว เอ่ยถามอีกฝ่ายอย่างนึกสงสัย พี่มาคนเดียวเหรอ สายตาคมของแม็กหันไปมาเพื่อตามหาใครอีกคนที่อาจจะมากับแซน ไม่น่าล่ะ ถึงบอกว่าจะกลับดึก ที่แท้ก็มาดินเนอร์กับสาวๆนี่เอง นี่พี่คงไม่มานั่งกินอาหารอิตาเลียนคนเดียวหรอกนะ แซนกระอักกระอ่วนนิดหน่อย เขาส่ายหน้าก่อนจะบอกแม็กไปว่า มากับเชฟธันวาน่ะ ร้านนี้เป็นร้านของรุ่นพี่คุณเชฟ วันนี้เขาก็เลยชวนพี่มา หลังจากที่รู้ว่าอีกฝ่ายมากับใครนั้น สีหน้าของแม็กก็เปลี่ยนไปในทันที แล้วไหนล่ะเชฟคนนั้นน่ะ ทำไมเขาปล่อยให้พี่นั่งอยู่คนเดียว อ๋อ พอดีรุ่นพี่เชฟชวนเดินชมร้านน่ะ เดี๋ยวคงมาแล้วล่ะ แซนที่เอาแต่ตอบคำถามของแม็ก เขาเองก็อยากถามเหมือนกันว่าอีกฝ่ายมากับใคร แล้วแม็กมากับใครงั้นหรอ ผู้ชายอีกคนนึงน่ะ ร่างสูงเสไปมองยังโดมกับมาร์ทที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะ พี่ชายน่ะ ส่วนเขาคนนั้นคือแฟนของพี่ชายผม ฮะ แฟนของพี่ชายนาย ไม่ใช่ว่าเขาคบกับนายอยู่งั้นหรอ แม็กรีบยกมือขึ้นไปปิดปากแซนเอาไว้ เรื่องมันซับซ้อนน่ะ เอาเป็นว่าผมไม่ได้เป็นอะไรกับเขาแล้ว พี่ช่วยลืมมันไปได้ไหม แซนพยักหน้าลง เข้าใจแล้ว พี่จะไม่พูด ว่าพลางแกะมือใหญ่ของแม็กให้ออกจากปาก แซนช้อนตามองอีกฝ่าย ฉันจะทำเป็นไม่รู้จักนายแล้วกัน แม็กก้มหัวลงช้าๆ เป็นเชิงบอกขอบคุณที่เข้าใจเขา มาร์ทยกแก้วไวน์ขึ้นมาจิบ หลังจากที่เห็นน้องชายลุกออกจากโต๊ะไปนาน จึงหันหน้าไปมอง เขาก็เห็นน้องชายกำลังยืนคุยกับใครสักคนอยู่ที่โต๊ะอีกฝั่ง เจ้าแม็กสงสัยจะเจอเพื่อนสินะ โดมรีบหันมองตามมาร์ทวินาทีนั้นก็รู้ทันทีว่าผู้ชายที่แม็กกำลังยืนคุยอยู่นั่นคือใคร น้องชายคุณรู้จักคนเยอะแยะ ไม่แปลกหรอกครับ โดมพูด เขาอมยิ้มเล็กน้อย แต่ในใจกลับยิ้มไม่ออกเสียแล้ว น่ารำคาญชะมัด ดูเหมือนคุณจะรู้จักน้องชายผมดีอีกแล้วนะ โดมวางช้อนลง เขาหยิบผ้าขึ้นมาเช็ดปาก ผมก็แค่เดาตามที่ตาเห็น แม็กยังเป็นวัยรุ่น คนวัยเนี้ยก็ต้องมีเพื่อนเยอะอยู่แล้วนี่ ได้ฟังโดมอธิบาย แม้ในใจจะรู้สึกไม่ชอบ เวลาที่คนรักมักใส่ใจเรื่องของน้องชายตัวเองอยู่เรื่อย ตราบใดที่ยังจับไม่ได้คาหนังคาเขา คนคนนี้คงไม่ยอมรับง่ายๆแน่ ไว้เจอกันที่บ้านนะ แม็กยื่นมือไปแตะที่หัวของแซน ชายหนุ่มสะดุ้งโหยง เมื่อมือหนาสัมผัสโดนร่างกาย อย่างไม่ทันได้ตั้งตัว แซนทำแค่ผงกหัวลงหนึ่งครั้ง อืม แม็กก็เดินออกไปจากโต๊ะ จังหวะที่แม็กลูบหัวของแซน โดมก็หันมาเจอเข้าพอดี การกระทำของแม็กทำให้โดมแทบนั่งไม่ติดเก้าอี้ หลายครั้งที่แม็กทำอะไรให้โดมรู้สึกว่ากำลังสนใจไอ้หมอนั่นอยู่ เชฟธันวากลับมานั่งที่โต๊ะกับแซน เขาสั่งอาหารอีกเซตมาวางสองสามเมนู พร้อมกับเครื่องดื่มที่เป็น signature ของร้าน ขอโทษทีนะ พอได้เข้าครัวกับรุ่นพี่ เขาก็รับน้องผมเลย ให้ผมเป็นคนทำอาหารให้คุณทานเองน่ะ มิน่าล่ะ เชฟทันถึงได้หายไปนาน ปล่อยให้เขานั่งกินอยู่คนเดียว อาหารที่พนักงานมาเสิร์ฟทั้งหมดนั่นเป็นฝีมือของเชฟหรอครับ ธันวาพยักหน้า เขาปรากฏความเขินอายนิดหน่อย ด้วยไม่มั่นใจว่าจะถูกปากแซนหรือเปล่า พอแซนได้รู้แบบนี้แล้ว กลับรู้สึกดีเข้าไปใหญ่ พวกเขาสองคนนั่งคุยกันอยู่สักพัก จังหวะเดียวกันที่แม็กเดินกลับเข้ามา ธันวาที่กำลังจะอ้าปากเรียก แต่อีกฝ่ายที่สบตาเขาแวบเดียว กลับเดินผ่านไปในทันที ทำให้ธันวาหน้าเสียไปเลย นั่นแม็กไม่ใช่หรอ กะจะทักสักหน่อย เดินไม่รอกันเลย แซนยิ้มแห้ง พวกเราทักกันไปแล้วล่ะครับ แม็กน่าจะรีบน่ะ พอดีมากับพี่ชายด้วยคงไม่สะดวกนัก งี้นี่เอง ธันวาทำทีเป็นเข้าใจ แม็กเดินกลับเข้ามานั่งที่โต๊ะ มาร์ชมองหน้าน้องชาย ก่อนจะถามขึ้นว่า นั่นเพื่อนนายเหรอ ไม่เชิงครับ เพิ่งรู้จักกัน แม็กตอบ โดมแสยะยิ้ม แต่ดูเหมือนว่าจะสนิทกันมากจังเลยนะ แม็กพรูลมหายใจออกมา เขารู้ว่าโดมกำลังไม่พอใจอยู่ แต่จะมาทำเสียงแข็งใส่เขา ต่อหน้าพี่ชายแบบนี้ไม่ได้ ไม่ต้องสนใจหรอกครับ กินข้าวต่อเถอะ โดมไม่ทำตามที่แม็กพูด หรือเธอชอบผู้ชายคนนั้น มาร์ทหันไปมองหน้าโดม เขาเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าผู้ชายโต๊ะนั้นที่แม็กเดินเข้าไปคุย เป็นอะไรกับน้องชายเขากันแน่ ผมจะชอบใครก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องพูดตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าคุณโดมต้องการอะไร เพราะฉะนั้นอย่าพาดพิงถึงผู้ชายโต๊ะนั้นจะดีกว่า แม็กเอ่ยเสียงทุ้มต่ำลง เขามองหน้าพี่ชายด้วยความเกรงใจที่ต้องพูดออกไปตรงๆกับโดมแบบนั้น ทำไมจะยุ่งไม่ได้ล่ะ ถ้าเกิดแม็กชอบผู้ชายคนนั้นแล้วก็ไม่ลองขอคบดูล่ะ ถ้าชอบก็ควรจะสารภาพกับเขาไปเลยสิ จริงไหมครับ คุณมาร์ท โดมปลายตามองมาร์ทเพื่อถามความเห็น มาร์ทไม่ขอออกความเห็น เขานั่งเงียบ ได้โอกาส โดมลุกออกจากโต๊ะ ถ้าเธอไม่กล้า พี่จะช่วยพูดให้นะ ว่าแล้วโดมก็เดินไปหาแซนที่นั่งอยู่กับเชฟธันวา จะทำอะไรน่ะ แม็กไม่ยอมปล่อยให้เรื่องนี้เดือดร้อนไปถึงแซนแน่ๆ เขาจึงรีบลุกขึ้น เดินตามโดมไปติดๆ แซนที่นั่งคุยถึงเรื่องชื่อเมนูอาหารที่เขาเพิ่งจะทานไป แต่ละอย่างก็ไม่เคยทานมาก่อน ที่ชอบมากที่สุดคงจะเป็นข้าวผัด เชฟทันบอกว่ามันเรียกว่าริชอตโต้ เป็นอาหารอิตาเลียนดั้งเดิมทางเหนือของอิตาลี หวัดดี โดมเดินเข้ามายืนที่โต๊ะของแซน ชายหนุ่มยกมือขึ้นกอดอก ใบหน้าเชิดขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะเพ่งมองใบหน้าของแซนที่เงยหน้าขึ้นมาจ้องเขา ใบหน้าแซนยิ่งปรากฏความประหลาดใจ เขาทำแค่ผงกหัวลงช้าๆ นายคงไม่ได้มากับแฟนหรอกใช่ไหม โดมเอ่ยถามแซนถึงเชฟหนุ่มที่นั่งอยู่ด้วย ไม่ใช่นะ เราเป็นเพื่อนกันน่ะ แซนรีบโบกมือปฏิเสธ ผมชื่อธันวาครับ นี่เพื่อนคุณแซนเหรอ ธันวาเอ่ยถามโดม แล้วก็มีแม็กเดินเข้ามาขวางชายร่างบางคนนี้เอาไว้ กลับโต๊ะซะ แม็กเอ่ยเสียงทุ้มต่ำ บ่งบอกชัดเจนว่าเขากำลังไม่พอใจโดม เดี๋ยวสิ ฉันยังพูดไม่จบ โดมสะบัดสะบิ้งตอบแม็ก เขาหันไปหาแซนก่อนจะพูดขึ้นว่า นายกับแม็กชอบกันอยู่เหรอ คำถามนี้โดมอยากรู้มากกว่าสิ่งใด แซนกระพริบตาปริบ ดวงตาเบิกโพลงกว้างขึ้นกว่าเดิม ศีรษะของแซนโคลงไปมา ไปกันใหญ่แล้ว เราจะชอบกันได้ยังไง หยุดสักทีเถอะนะ แม็กขึ้นเสียงเรียกสติโดมกลับมา บอกสิว่านายชอบหมอนี่หรือไม่ชอบกันแน่น่ะ โดมขึ้นเสียงใส่อีกฝ่ายกลับไป แม็กขบกรามด้วยอารมณ์ของเขาในตอนนี้ มีอยู่อย่างเดียว คือเขาไม่อยากให้มาร์ทรู้เรื่องระหว่างโดมและเขา อีกอย่างตอนนี้แม็กก็อยากจบเรื่องนี้สักที ไม่ว่ายังไง โดมก็ยังไม่ยอมปล่อยเขาไป ร่างสูงจึงพยักหน้า เขาพรูลมหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ชอบสิ ผมชอบเขามาก แม็กเดินเข้าไปคว้ามือของแซนขึ้นมาจับเอาไว้แน่น พี่ เรามาคบกันเถอะ ถามออกมาต่อหน้าทุกคน โดมเห็นแม็กสารภาพรักคนอื่นต่อหน้าตัวเองแบบนี้ เขาถึงกับสบถคำหยาบออกมา แซนเงยหน้ามองร่างสูงที่ยืนจับมือเขาอยู่อย่างตกใจ นี่มันเรื่องอะไรกันนะ ทำไมแม็กถึงขอคบกับเราได้ล่ะ